สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพึ่งแล้วก็พี่ยุ้ยค่ะ วันนี้เราสองคนจะมาทดสอบระบบ i-SMART คำสั่งเสียงกันค่ะ เดี๋ยวมาลองกันเลย ฮัลโหล MG
ฉันกำลังรับฟัง
เปิด Sunroof
เปิดแล้ว
ว้าว แล้วก็สามารถสั่งให้ ปิดได้จากคำสั่งเสียงเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราลองกันดูเนาะ ฮัลโหล MG
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
ปิด Sunroof
ปิดแล้ว
โอ้ ย สนุกจังเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวลองให้ดูคำสั่งเสียงการใช้งานอื่นๆบ้างค่ะ
ก็จะมีอย่างเช่น สั่งเปิดแอร์ปิดแอร์เพิ่มพัดลมลดพัดลมแอร์นะคะ เดี๋ยวลองดู
เดี๋ยวเราลองมาทดสอบระบบ i-SMART ที่เป็นคำสั่งเสียงนะคะ โดยการสั่งให้เปิดแอร์บ้าง
ใช่
ฮัลโหล MG
ฉันอยู่นี่
เปิดแอร์
เปิดแอร์เรียบร้อยแล้ว
นี่เรียบร้อย
แล้วก็สามารถสั่งลด
ลดพัดลมเพิ่มพัดลมได้หมดนะคะ
เพิ่ม ใช่ เดี๋ยวเราลองสั่งเพิ่มพัดลมแอร์ ฮัลโหล MG
ฉันกำลังรับฟัง
เพิ่มพัดลมแอร์
กำลังเพิ่มความเร็วพัดลม
ว้าว ก็สำหรับ i-SMART นะคะคำสั่งเสียงก็สามารถสั่งได้ทั้งหมด 2 ช่องทางนะคะ นั่นก็คือที่ฟังก์ชันนะคะพวงมาลัยหรือว่า คำสั่งเสียงโดยพูดคำว่า Hello MG นะคะ
ใช่เลย
ใช่ แล้วก็วันนี้นะคะพึ่งก็ขอฝากเพจ MG สุโขทัย by น้ำผึ้งด้วยนะคะ แล้วก็ของพี่ยุ้ย
MG New Car by ยุ้ยค่ะ ซึ่งสองคนเรามาจาก
MG สุโขทัย
MG สุโขทัย ฝากติดตามด้วยนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
เมื่อกี้ไม่ได้
ถ่ายแล้วใช่ไหม